มันต้องยืนอยู่ แต่ว่าเด็กมันจะไม่มันไม่ได้เพราะเสียงต้องกาดไม่ได้
ได้ จ้ะกำลังจะออกไปจ้ะ ไปรอแป๊บนึงไปรอตรงนั้นจ้ะ จะไม่หนูจะจ้ะ
เอาอันนี้เรื่องจริงยังไงผมถูกยับเลยนะ
ห้ามนะครู
เฮ้ย
แต่งานปั้นเขาก็ทำเร็วนะโยมเพราะว่าปั้นเร็วมาก ชนผู้ใจบุญทุกท่านนะครับ พระอาจารย์พระมหายานันทรอธิปุญโญเจ้าวาดวัดพิบูลสันธรรม ก็ขอเชิญชวนทุกท่านมาร่วมงานกฐินในวันอาทิตย์ที่ 20 ตุลาคมที่จะถึงนี้นะครับ เวลาประมาณ 11 นาฬิกาจะทำการทอดถวายผ้ากฐิน วัตถุประสงค์ในการจัดงานกฐินของปี 2517 นี้ก็คือเพื่อที่จะ ทำการสร้างเมรุที่ยังไม่เสร็จให้แล้วเสร็จ ถ้าหากเงินเพียงพอก็จะแล้วเสร็จในภายในปลายปีนี้หรือปีหน้านะครับสืบต่อไปเพื่อที่จะเป็นสาธารณประโยชน์อันใหญ่หลวงสำหรับญาติโยมทุกๆท่าน และอีกหนึ่งอย่างคือกิจการงานของเราที่เกี่ยวกับการทำฌาปนกิจศพฟรีสำหรับผู้ยากจน ผู้ขัดสน ผู้ไร้ญาติขาดมิตร ทางวัดก็ยังทำการฌาปนกิจให้ฟรีทุกๆรายการไม่ว่าจะเป็นสวดอภิธรรมนะครับ ทำบุญ7วันนะครับทำบุญเก็บอัฐินะครับท่านใดเป็นผู้ยากไร้ขัดสนไร้ญาติขาดมิตรทางวัดทำให้ฟรีทุกๆรายการไม่เก็บปัจจัยแม้แต่บาทเดียวครับไม่เสียค่าใช้จ่ายสัก แม้แต่บาทเดียวนะครับเราก็ยังดำเนินกิจการนี้อยู่ หากเมรุหลังนี้เสร็จเร็วไวนะครับก็จะเป็นประโยชน์สำหรับ ญาติโยมที่ทำการฌาปนกิจสรีระสังขารของผู้วายชนทั้งผู้ที่ ทั่วไปแล้วก็ทั้งผู้ที่ยากจนผู้อนาถาผู้ไร้ญาติขาดมิตรทั้งหมดครับก็ขอเจริญพรขอบคุณญาติโยม ญาติธรรมทุกท่านคณะศรัทธาวัดพิบูลสารธรรมและผู้ที่ได้ร่วมบริจาคมาในการทำเมรุหลังนี้นะครับแต่ว่ายังไม่เสร็จก็ขอให้ท่านช่วยกันบริจาคให้เสร็จภายในอนาคตอันใกล้นี้ด้วยเทอญ